ศูนย์ประตูต่อสาม ขมเจี๊ยบแบบเจ็บๆ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เปิดบ้านรับการมาเยือนของบอร์นมัธ ทีมอันดับที่ สิบห้า ของตาราง ข่าวทุกสำนักรวมถึงแฟนผีทุกคนก็ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกัน ว่ายังไงซะทีมผีแดงก็ต้องกินแบบนิ่มๆแน่นอน แต่ผลก็ปรากฏว่า โอ้โห ท่านผู้ชม ทีมที่มาเยือนสามารถบุกถล่มคาบ้านได้เป็นครั้งแรกในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ วันนี้เรามาถกกันถึงเรื่องนี้กันสักหน่อยดีกว่า โดยเกมนี้เอริกเทนฮากส่งอาโตนี่มาซิยาวลงสนามเป็นตัวจริงก่อนลาดมุดฮอยลุน และก็ได้จับลุคชอไปเล่นเป็นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก และยังคง drop มาคัสแรชฟอร์ดเป็นตัวสำรอง เกมในครึ่งแรกนาทีที่ ห้า เป็นทีมเยือนอย่างบอร์นมัธที่ขึ้นนำเร็วก่อน จากจังหวะที่ลูอิสคุกดักตัดบอลก่อนจะวิ่งเข้าไปสุดเส้น แล้วผ่านบอลเข้าไปที่หน้าปากประตู และก็เป็นโดมินิกโซลันสกี้ที่วิ่งมายิงด้วยเท้าขวา บอลเลียดเปลี่ยนทางเข้าประตูไปเฉยเลยครับ ช่วยให้ทีมเยือนขึ้นนำก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์จังหวะนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆครับ ว่าทำไมกองหลังถึงปฏิกิริยาช้ากันมากๆ เหมือนเขาฉกบอลกันไปแล้ว ทุกคนก็ยังเหวอกันอยู่เลย เข้าบอลช้ามากเลยทีนี้ อยู่กันตั้งสามคนนะครับ แต่ปล่อยให้เขาเปิดเข้าไปในกรอบเฉยเลย จังหวะนี้ชอควรจะตัดบอลได้มากที่สุดแล้ว เพราะเขาอยู่ใกล้บอลมากๆ แต่ช้าไปแค่จังหวะเดียว น่าเสียดายมากๆครับ และช่วงครึ่งหลังนาทีที่ หกสิบแปด ทีมเยือนก็ได้นำห่าง จากจังหวะที่มาคัสทาวเนีย เปิดบอลจากฝั่งซ้ายเข้าไปในกรอบเขตโทษ และก็เป็นฟิลิปบิลลิงตัวสำรองที่เพิ่งถูกส่งลงมา กระโดดเทคตัวขึ้นหม่งบอลเข้าประตูไป ทำให้บอร์นมัธนำห่างไปสองประตูต่อศูนย์ และนาทีที่ เจ็ดสิบสาม บอร์นมัธก็ได้ประตูเพิ่ม จากจังหวะที่มาคัสทาวเนีย เปิดลูกเตะมุมเข้าไปในกรอบเขตโทษ และก็เป็นมาร์กอสเซเนซี กระโดดหม่งบอลย้อนทางเข้าประตูไป ทำให้ทีมเยือนนำไปสามประตูต่อศูนย์ และนาทีที่ เก้าสิบสาม เกือบจะโดนลูกที่สี่แล้วแท้ๆ เพราะเกิดจากจังหวะที่พลาดกันเอง แต่ยังดีที่หวิดฟาวล์แฮนด์บอลซะก่อนหมดเวลาการแข่งขันเป็นทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดรังพ่ายกับบอร์นมัธไปด้วยสกอร์ศูนย์ต่อสาม ทำให้ทีมเจ้าบ้านปีศาจแดงหยุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด แต้ม และยังคงอยู่อันดับที่ หก ของตารางอยู่เช่นเคย ส่วนทีมบอร์นมัธก็เก็บไป สาม แต้ม ขยับขึ้นมาจากอันดับที่ สิบห้า เป็นอันดับที่ สิบสาม แทน เรามาวิเคราะห์กันหน่อยดีกว่าครับ อย่างแรกไม่มีใครคาดคิดว่าทีมมันจะแพ้ เทนฮาก Manager of the Month แม็กไกวร์ Player of the Month กานาโช Goal of the Month ดูดิมันไม่น่าแพ้ และยิ่งเล่นในบ้านของตัวเองด้วย มันควรต้องเล่นออกมาดีกว่านี้สิ มากันที่ฝั่งคนที่เล่นแปลกๆในแมตช์นี้กันหน่อยดีกว่า คนแรกครับ มาซิยาน เกมก่อนหน้านี้ก็เป็นมาซิยานนี่แหละที่เป็นหน้าเป้า ยืนอยู่คนเดียวโดดๆ ตามตรงจากรูปเกมที่เห็นนะครับ มาซิยานแทบทำอะไรไม่ได้เลย ผมว่าเขาควรจะเอาฮอยลูลงมาตั้งแต่แรก อย่างน้อยไอเด็กคนนี้ก็วิ่งบีบวิ่งกดได้ดีกว่าแน่ๆ และก็มีหลายจังหวะมากๆครับที่มาซิยานยืนรอรับบอลไม่ได้มีความกระตือรือร้นที่จะหาช่องอะไรเลย ไม่สิ การเป็นกองหน้าคุณต้องวิ่งหาช่อง ถือว่าวันนี้แกเล่นเฉื่อยมากๆครับ และอีกคนหนึ่งที่ไม่อยากว่าเลย คือบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับ ยอมรับตามตรงเลยครับว่าพี่แกเนี่ยเขาวิ่งเยอะจริงๆ จังหวะที่ฝั่งบอร์นมัธโหมเข้ามา ก็จะเห็นแกเนี่ยแหละไปรัวกับกองหลังตลอดเลย ดีแหละที่มันวิ่งเยอะมันดีครับ แต่เขาเป็นกองกลางตัวรุกที่คอยสร้างสรรค์เกม คอยยิงไกล คอยแทงทะลุช่อง ปั้นให้เพื่อน เปิดให้เพื่อน ถ้าวิ่งลงไปช่วยตลอดแบบนี้ ใครจะคอยสร้างสรรค์เกมหาจังหวะทำประตูล่ะครับ เห็นได้ชัดเลยครับว่าแมนยูได้จังหวะสวนกลับน้อยมากๆ อีกอย่างนะ บุกเขาก็ไม่ได้ เพราะมีตัวสร้างสรรค์เกมนี่แหละ และด้วยความที่วิ่งไปทั้งเกมแบบเนี้ย มันก็เหนื่อยสะสมสิ คราวนี้เกิดอะไรขึ้นครับ ประสิทธิภาพการจ่ายบอลมันก็ลดลงยังไงล่ะ และก็เป็นอย่างที่เห็นน่ะ ทำอะไรเขาไม่ได้เลย แล้วก็ปีกขนาบข้างอย่างกานาโช เจ้าหนูคนนี้ขึ้นสุดลงสุดทุกเกมครับ ไม่รู้สิครับดูในเกมนี้แล้วมันดูแปลกๆ ขัดตายังไงก็ไม่รู้ คือเขาเนี่ยมีความสามารถเฉพาะตัวสูงนั่นแหละ สามารถกระชากลากเลื้อยผ่านไป หนึ่งถึงสอง คนได้แบบสบายๆ แต่บางครั้งมันก็ให้ความรู้สึกว่าซูเปอร์สตาร์มันเริ่มเข้าสิงเด็กคนนี้แล้ว จังหวะที่ควรส่งก็ไม่ส่ง จะเลี้ยงเข้าไปยิงเองอย่างเดียว คือส่งอะก็มีบ้างครับแต่นับครั้งได้เลย เอาเป็นว่าแมนยูในนัดที่ผ่านมาเล่นโคตรแปลกเลยครับ ขึ้นสุดโหมสุด ตอนลงมาก็ลงมากันหมดเลย พอจะสวนกลับก็ไม่ได้แล้วไง เพราะแรงมันหมดก่อนแล้วอะ ผมว่าแผนนี้นะ มันทำให้นักเตะเล่นยากกว่าเดิมเป็นสองเท่าเลยครับ และด้วยความที่แผนมันแปลกๆแบบเนี้ย ก็เลยโดนฉกบอลและตัดบอลบ่อยมากๆ แต่ในแมตช์นี้ก็มีสองคนที่ผมอยากจะชื่นชมนะครับ เอาเป็นว่าค่อนข้างช่วยทีมได้พอสมควร คนแรกเลยอันโตนี่ นัดนี้แกเขาจะช่วยครับ วิ่งขึ้นสุดลงสุดตลอดทั้งเกม พยายามคลึง พยายามจ่าย ไม่ค่อยลีลาเยอะเหมือนแต่ก่อนแล้ว และก็มีอีกคนหนึ่งครับ พี่แม็กควาย ต้องยอมรับตามตรงเลยครับว่าช่วงนี้เขาเริ่มกลับมาเข้าร่องเข้ารอยแล้ว แถมยังขึ้นสูตรเกือบทำประตูได้อีกต่างหาก จังหวะที่ควรเคลียร์แกก็เคลียร์เลย ไม่ปั้มๆเป๋อๆเหมือนแต่ก่อนแล้วครับ และไหนจะจังหวะดักบอลหน้ากรอบเขตโทษ สกัดบอลได้อย่างแม่นยำ ลูกนี้เอาไปเลยครับ เข้าทำได้โคตรเฉียบขาด แต่โดยรวมแล้วก็ต้องชมบอร์นมัธด้วยนะครับ วันนี้เขาเล่นดีกันจริงๆ นัดหน้าก็ขอให้ทีมกลับมา top form หน่อยเถอะ หากใครนะครับไม่อยากพลาดอันดับสาระและความบันเทิงของวงการฟุตบอลดีๆแบบนี้ก่อนใคร ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว Top Score กันด้วยนะครับ